โอเคมาต่อนะครับ ผมคิดว่าไอเนี้ยน่าจะเป็นแอคสุดท้ายของกุญแจนี้แล้วแหละ เพราะว่า เพราะว่าผมจำได้ว่าไอเงื่อนไขในการปลดล็อกด่านต่อไปเนี่ยมันคือจบด่านนี้ คิดว่าน่าจะจบแล้วแหละ ตัดคลิปไปตอนชั่วโมงที่แล้ว แล้วก็ <laughs> คลิปนี้คงไม่นานเนี่ย
何か手伝えるかい？
อืม
感謝いたします。
อันนี้มัน เหมือนอันนี้จะเป็นฝันร้ายอินาน่าอีกรอบหนึ่งเนี่ยรู้สึก แต่ดูจากชื่อ
ほう、
攻めるか
ด่านแล้ว Free
感謝する
守る
from Nightmare เนี่ยหมายความว่า
ぜ。
お前の一手は。
จบด่านนี้เสร็จอินาน่าอาจจะเลิกฝันร้ายแล้วก็ได้นะ
これでとどめだ。さあ、
ความจริงต้องบอกชีวิตอินาน่ามันเริ่มดีขึ้นตั้งแต่ตอนที่เจอดันโจนั่นแหละ
変化を見届けるとしよう。
เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่ดิ่งมานาน
遊ん でみる？
Nightmare Monster จะไม่มีวันตาย โอ้โห มัน มันไม่ตายวะเขา
やりすぎたかしら。へえ。
行くよ、速攻で終わらせる。あたしだって落ち着いて行動できるよ。
あいつをやればいいんだな。決めるのはあんただ。
何か私にお手伝いできることは？
โอ้โหใช้ใช้ไม่ได้ <laughs> นึกว่ากระตุกซะอีกตอนแรก
これで良いのですね。
何か手伝えるかい？
おっと、ちょうどよかった。
攻めるか守るか、お前の一手は。
遊んでみる？そう。
行くよ、速攻で終わらせる。あたしだって落ち着いて行動できるよ。
あいつをやればいいんだな。いいぜ。
何か私にお手伝いできることは？これで良いのですね。
何か手伝えるかい？
โอ้โหต้องเดินตรงฉากด้วย โอ้
何か私にお手伝いできることは？
โอ้อินนาเริ่มเริ่มกาละ เมื่อกี้อินนาพูดนะครับว่า
何か手伝えるかい？
ถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นเจ้าหญิงแล้วทำได้แต่ความผิดพลาดแล้วก็งั้นเจ้าหญิงคนนั้นจะตายในวันนี้เนี่ยแหละ เอาวะเริ่มเดือดเริ่มเดือด
手助けに感謝する。
わかった。
攻めるか守るか、お前の一手は。愚か者め。落ち着け。
ええ。
これでとどめだ。うん、せくことはない。
遊んでみる？烈火よ。
行くよ、
散りなさい。
速攻で終わらせる。一撃で決める。
朝飯前だ。
どきな。
あいつをやればいいんだな。いいぜ。
何か私にお手伝いできることは？
แล้วก็เดินไม่ถึงโอ้
心得ました。
何か手伝えるかい？
นู่นตื่นละ
攻めるか守るか、お前の一手は、実に面白い。
感謝いたします。
遊んでみる？へえ。
行くよ、速攻で終わらせる。えー、
あいつをやればいいんだな。決めるのはあんた。
何か私にお手伝いできることは？これで良いのですね。心得ました。
何か手伝えるかい？
อีน่าบอกว่า องค์หญิงคนนั้นน่ะได้แต่เดินตามทางที่คนอื่นกำหนดให้เดินนะเธอไม่สามารถเดินด้วยตัวเองได้เพราะฉะนั้นอย่าเป็นอย่างนั้นนะ เหมือนอีน่าไปฝันนี่เหมือนจะเริ่มให้กำลังใจตัวเองมากขึ้นเนี่ย เจอดันโจทีมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
ほう、感謝するぜ。
言う通りにしよう。
遊んでみる？散りなさい。
行くよ、速攻で終わらせる。一撃で決める。
よっ。はっ。一撃で決める。
攻めるか守るか、お前の一手は。
โอ้ใช้วิธีผลักก็ได้นี่หว่า
これでとどめだ。落ち着け。
ありがとう、友よ。
うん、
あいつをやればいいんだな。終わらせてやる。
せくことはない。朝飯前だ。
決めるのはあんただ。
何か私にお手伝いできることはこれで良いのですね。
โอเคเดินถึงพอดี
心得ました。
หน้าหน้าที่ภารกิจไม่มีใครจะไม่มีใครจะออกคำสั่งกับฉันได้อีกแล้วฉันจะเป็นคนกำหนดเองว่าอะไรคือภารกิจและอะไรคือหน้าที่ของฉันเองตอนนี้ฉันคืออินาน่าไม่ใช่องค์หญิงที่ไหนทั้งนั้นแค่อินาน่าเฉยๆเอาวะโอเค
何か手伝えるかい？
ลุงนี้หยิบซาเฟียพอบิทมาดีกว่าจะได้สั่งอินาน่าให้เดินเร็วๆ
感謝いたします。
ええ。
わかった。
遊んでみる？レッカル。そう。
行くよ、速攻で終わらせる。
攻めるか守るか、お前の一手は。これでとどめだ。さあ、変化を見届けるとしよう。実に面白い。
あいつをやればいいんだな。これでも食らえ。いいぜ。
何か私にお手伝いできることは？
โอเคเดินถึงเลย
心得ました。
ไปอินน่าบอกไอสะว่าตอนนี้ฉันฉันดูแล้วว่าต้องทำไงเป็นอิสระแล้วอะไอสะไอสะจะทำการเตือนอินาน่านะว่าอินน่าอย่าลืมสัญญาให้ตัวเองให้ไว้กับไอสะนะว่าไอว่าไออินาน่าน่ะจะปกป้องผู้คนเสมอ
仲間の信頼がこの翼に風を与えてくれる。俺たちが力を合わせれば飛べない空はないさ。
อืม โอเค เข้าใจละ รู้สึกตอนที่อินน่าพูดกับตัวเองประมาณว่าตอนนี้ตัวเองเป็นแค่อินน่าไม่ใช่องค์หญิงเนี่ย อันนี้เนี่ยนอกไม่ใช่ปลุกกำลังใจตัวเองเดียวนะ แต่มันคือเหมือนจะสื่อถึงการหนีความจริง ความจริงระดับหนึ่งด้วย คือ อินน่า คือด้วยความที่ว่าดันโจเป็นคนไปพูดอะว่าอินน่าเนี่ยตอนเนี้ยโฟกัสจากสิ่งที่ตัวเองทำได้ก่อนก็ได้ฮะ อินน่าเลย อินน่าเลยพยายามทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้ครับ แต่ว่าสิ่งที่อินน่าทำได้ตอนนี้เนี่ย ถึงจะเป็นเรื่องเล็กน้อยมันก็ดีแหละที่อย่างน้อยก็ดีกว่ามาโศกเศร้าอย่างนี้ครับ แต่ว่า มันไม่ใช่หน้าที่จริงของอินาน่าครับ อินาน่าเป็นองค์หญิงครับ ซึ่งอันเนี้ยเธอหนีไม่ได้แน่นอนนะ อันนี้ไม่ตั้งแต่เธอจะ เธอจะเลิกเป็นองค์หญิงนะ แต่ว่าตอนนี้เธอยังเป็นองค์หญิงอยู่แล้ว เธอยังต้องมีหน้าที่ที่จะปกป้องผู้คนอยู่นะ ไม่งั้นเธอก็จะ เธอก็จะผิดสัญญากับไอซาที่เป็นเพื่อนที่อุตส่าห์ที่อุตส่าห์สละชีวิตให้เธอเนี่ย เพราะว่าอินาน่ารู้อื่นๆนะครับ จะพยายามหนีความจริงอยู่ระดับหนึ่งเลยระดับ คือรูทที่อินาน่าไม่หนีความจริงจะมีรูทเดียวคือรูทอีเลียครับ เพราะว่าดันโจอยู่ด้วยตลอดเวลาก็เลยนั่นแหละอินาน่าเลยไม่ได้หนีความจริงอะ แต่ว่าถ้าเป็นรูทอื่นเนี่ยอย่างรูทยูเนียนกับ อย่างรูทยูเนียนกับไอรูทรูทฝั่งปาเปาอะครับอินาน่าจะค่อนข้างหนีความจริงระดับหนึ่งครับ คืออินาน่าเนี่ย บอกเหมือนเหมือนโกหกตัวเองประมาณว่าตอนนี้ฉันทำดีสุดเท่าที่ทำได้แล้ว แต่ความเป็นจริงคือเธอไม่ได้ทำดีที่สุดครับ เธอแค่ หนีความจริงโดยที่ทำตัวเองให้ยุ่งเฉยๆครับ มันไม่ใช่หน้าที่ของเธอ ความจริงก็ยากที่จะพูดนะว่า เอาเอาอีนาน่าเนี่ย คืออีนาน่าก็เด็กผู้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะจะให้ไป จะให้เอาภาระหน้าที่แบบระดับประเทศเนี่ยไปแบกรับคนเดียวเนี่ยมันก็แลดูจะไม่ไม่แฟร์เท่าไหร่นะ แบบผลักภาระคนทั้งประเทศเนี่ยไปให้อีนาน่าคนเดียวก็ไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่า สิ่งที่อีนาน่าทำตอนนี้คืออีนาน่าต้อง ต้องตั้งมั่นหน่อยว่าตัวเองจะทำอะไรกันแน่ ไม่ใช่แบบทำงานไปวันๆเพื่อจะหนีความเป็นจริงอ่ะอันนี้ไม่ถูกนะ รูทที่ชัดเจนสุดที่อีนาน่าพยายามหนีความจริงคือจะเป็นรูทรูทฝั่งปาเปาครับ ที่อีนาน่าเนี่ยคือพยายามช่วยคนช่วยเหลือทุกคนเต็มที่แหละซึ่งมันก็ดีครับมันเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่า นั่นไม่ใช่หน้าที่ของอีนาน่าอีนาน่าคือองค์หญิงแล้วตอนนี้เนี่ยประเทศเนี่ยต้องการต้องการคนแบบอีนาน่านะ จะมัวแต่มาจมปลักกับการทำเรื่องเล็กน้อยเพื่อช่วยคนจำนวนน้อยๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องฮะเธอสามารถไปทำอย่างอื่นที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้ได้ฮะแล้วมันจะมีประโยชน์กับคนทั้งประเทศได้มากกว่านี้ นั่นไงมาตัดจบกุญแจตรงนี้ด้วย ตรงนี้น่าจะอัดต่ออีกนิดนึงมันแค่ไม่นานเลย เอ่อ ความสงบสุขของเมืองคอนวาเรียเนี่ยทำให้มันมันเป็นเรื่องที่ง่ายนะที่จะลืมความเจ็บปวดทั้งหมดเนี่ยใช่เอียน่าจะพยายาม พยายามแบบเหมือนปลอบเหมือนทำแบบปลอบใจตัวเองครับว่าตัวเองอ่ะ ตัวเองอ่ะพยายามมากพอแล้วแล้วก็ ตอนนี้คือจะใช้ชีวิตแบบช่วยเหลือทุกคนเท่าที่ทำได้แต่ความเป็นจริงคืออีน่าแค่หนีความเป็นจริงและหน้าที่ของตัวเองเฉยๆอ่ะ บางทีอ่ะการที่ การที่ไม่จำเป็นจะการการที่ปลดปล่อยตัวเองออกมาเนี่ยแล้วก็เดินทางต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ ทำให้ ทำให้น้ำหนักหัวใจของตัวเองลดลดลงไม่ใช่ภาระต้องบอกภาระภาระมันโดนลืมไปได้ฮะ แต่ว่าไอ้พื้นแต่ว่าหัวใจนั่นนะมันเหมือนจะมีช่องว่างมากขึ้นเรื่อยๆฮะซึ่งก็จะทำให้เธอกังวลขึ้นเรื่อยๆอีน่าจะสู้กับความแบบมันเป็นความรู้สึกแบบคนแบบ จะว่าไงดีมันเป็นคนที่ใจหนึ่งอ่ะคืออินน่าเป็นคนที่รักประเทศอีเลียมากและรักประชาชนมากๆอ่ะ แต่อีเลน่าเนี่ยก็สู้กับความผิดในใจมากเหมือนกันว่าตัวเองอ่ะเป็นองค์หญิงแต่ว่าตัวเองก็ทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ทำอะไรผิดตลอดด้วยความจริงมันไม่ใช่ผิดแต่อีเลน่าคือเธอโดนจัดฉากอ่ะล้วนๆเลย โดยโดยโดยฝั่งปาเปานี่แหละเป็นหลักเลยตัวดีนะพวกมึง แล้วใจหนึ่งอ่ะเธอก็รู้สึกว่าตอนนี้ดีอยู่แล้วคือเธอพยายามจะแบบ จะอยู่ใน comfort zone ตัวเองครับคือเหมือนเจอความเจอเรื่องโหดร้ายมาเสร็จแล้วอีน่าไม่กล้าเดินออกมาจาก comfort zone ตัวเองครับแล้วก็ปลอบใจตัวเองประมาณว่าเนี่ยตอนนี้ฉันทำได้ดีที่สุดแล้ว แค่นี้ก็ถือว่าพอแล้วแต่มันไม่ใช่ไง ตราบใดที่เธอยังเป็นองค์หญิงอยู่เธอก็ต้อง เธอก็ต้องเดินหน้าต่อฮะ ซึ่งกว่าอีเลน่าจะเดินหน้าต่อได้เนี่ยในแต่ละ route มันใช้เวลานานมากครับ route ที่เร็วสุดคือ route อีเลียแต่ว่ากว่าอีเลน่าจะเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาจริงๆอ่ะมันคือหลังจากที่ผ่านเรื่องราว เรื่องราวหลายๆอย่างไปนะครับไม่งั้นอีเลน่าก็คือจะไม่เดินหน้าต่อฮะ route ที่ route ที่จมปลักสุดเนี่ยน่าจะเป็น route ยูเนียนแหละที่อีเลน่าเหมือนจะไม่ได้ทำอะไรเลยฮะคือ ถึงสุดท้ายจะใน route good ending อ่ะมันจะได้เป็นจะได้เป็นราชินีก็เถอะแต่ว่าสุดท้ายมันก็ มันเป็นเหมือนคนอื่นเขาพยายามให้อีเลน่าแต่อีเลน่าไม่ได้พยายามให้ให้ตัวเองไปถึงจุดนั้นนะฮะ ส่วน route ศาสนาจักร route ฝั่งปาเปานะครับอีเลน่าจะทำอีเลน่าจะใช้เวลานานมากกว่าจะลุกขึ้นยืนได้ครับประมาณ week สามสิบสี่สิบได้มากกว่าจะลุกขึ้นยืนได้ฮะ เพราะว่าใน route ฝั่งศาสนาจักรอ่ะคือพี่ชายตัวเองตายหมดเลยครับแล้วอีเลน่าคือรู้แล้วไงว่าถ้าเกิดเธอไม่ลุกขึ้นมาเนี่ยคราวนี้เนี่ยราชวงศ์อีเลียก็จะสูญสิ้นแล้วคนที่จะเข้ามาควบครองอีเลียเนี่ยมันจะเป็นฝั่งยูเนียนไม่ก็ฝั่งศาสนาจักรครับเพราะฉะนั้นอีน่าต้องลุกขึ้นยืนเนี่ย route ศาสนาจักรเนี่ยเป็น route ที่อีน่าเดินเดินหน้าด้วยตัวเองแต่แท้จริงนะคือไม่ต้องพึ่งดันโจเนี่ย คือจริงเนี่ยจริงแหละก็พึ่งอยู่ประมาณนึงแหละก็คือดันโจกับซามันธาน่ะเป็นคนที่บอกกับอิเลน่าเองว่าทุกคนเนี่ยมันมีหน้าที่ของตัวเองนะซึ่งอิเลน่าก็ทำให้เตรียมใจได้ครับว่า ตอนนี้มันถึงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับหน้าที่องค์หญิงของตัวเองฮะ อีก route หนึ่งที่อิเลน่าค่อนข้างจะเดือดใช้ได้ก็คือ route route การค้าครับเป็น route ที่ เป็น route ที่อิเลน่าเนี่ยเรียกว่า เติบเติบโตขึ้นด้วยตัวเองครับแล้วก็ลุกขึ้นยืนด้วยตัวเองด้วย เพราะว่าใน route ใน route พ่อค้าครับมันเหมือนเราอ่ะเป็นคนชี้ทางให้อิเลน่าระดับหนึ่งคือเหมือนกับเราเหมือนกับว่าเราอ่ะเราตั้งเป็นศูนย์การค้าใช่ป่ะซึ่งมันเป็นเส้นทางที่มันไม่ได้เหมือนจะมันเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับสงครามนะแต่ว่ามันทำให้ประเทศมันสงบสุขได้ฮะ อิเลน่าเหมือนเลยได้ได้แรงบันดาลใจจากจุดๆนี้แล้วก็พยายามช่วยเท่าที่ทำได้ครับอิเลน่า route พ่อค้านี่เรียกว่าเป็นอิเลน่าที่โคตร strong นะ strong มากครับคือลุกขึ้นได้ด้วยตัวเองครับ คือจริงแหละก็มีเราช่วยระดับหนึ่งแต่ว่าอิเลน่าใน route นั้นนะก็คือเรียกว่าเป็น เป็นคนที่เก่งจริงๆอะแข็งแกร่งมากด้วย แบบกล้าตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองหมดเลยอะ ชอบมากเลยนะไอ้ฉากใน route พ่อค้าที่ตอนนั้นน่ะกอเรียมาเสร็จอะแล้ว อิเลน่ากล้าถามกอเรียตรงๆเลยนะว่า ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดไอ้เจตจำนงอัศวินที่ของของฝั่งยูเนียนกับการที่ปกป้องประชาชนน่ะมันมันต่างกันล่ะทางกอเรียจะทำไงกอเรียก็จะถือในเกียรติอัศวินของตัวเองครับว่าตัวเองจะปกป้องประชาชนเสมอฮะ อิเลน่ารู้นะคือรู้ที่อิเลน่าเนี่ยโคตรจะเป็นคนที่เข้มแข็งมากเลยนะแล้วก็เป็นคนที่ strong มากด้วย อีกฉากนึงที่ชอบก็คงเป็นฉากที่หยุดการปฏิวัติแหละโอ้โห ยืนอยู่กลางสนามรบแบบไม่กลัวตายเลยแล้วหยุดทั้งทุกฝ่ายนะหยุดฝั่งยูเนียนหยุดทั้งประชาชนหยุดทั้งฝั่งอีเลีย โอเคต่อไปอันนี้ นี่ไงมันตัดกุญแจตรงนี้เราไม่ควรจะตัดคลิปเลย โอเคมันจะมีคุยด้วยนิดหนึ่ง รู้สึกช่วงนี้สมัครรู้สึกช่วงนี้ภาคไอฝั่งยูเนียนน่ะจะเข้ามาอยู่ใกล้ๆเมืองเรื่อยๆ อันนี้น่าจะเป็นช่วงที่เราอ่ะช่วยรุดฟิตมาครับตอนนั้นรุดฟิตโดนกองกำลังของดาทาเลียนไล่ล่านะครับความจริงต้องบอก fake ไล่ล่ามากกว่านะเพราะว่าดาทาเลียนตั้งใจปล่อยรุดฟิตออกไปเองไง แล้วเสร็จเราก็ช่วยมาเสร็จแล้วรุดฟิตก็ติดต่อกับฝั่งยูเนียนฮะ เอ๊ะหรือไม่ใช่วะ ฝั่งยูเนียนน่ะตั้งใจที่จะใช้เมืองคอนวาเรียเนี่ยเป็นเหมือนจุดส่งเสบียงอะเพราะงั้นน่ะก็เลยส่ง กองกำลังมา มา กองกำลังมาดูมาดูลาดเราพอสมควรเลยแล้วก็แต่ว่าก็ทำให้ชาวเมืองเดือดร้อนเหมือนกันนะ เอน่าบอกว่าอืมก็ได้ยินคนบ่นเรื่องนี้มาพอสมควรเหมือนกัน อ๋อไม่ใช่นี่หว่าเออใช่ลืมรูทกว่าจะเจอรูทฟินมันต้องเป็นตอนที่มันแยกรูทแล้วนี่หว่าตอนนี้ไม่ใช่แยกรูทนี่ แปลว่าไอ้ฝั่งยูเนียนมันตั้งใจมาตรงนี้แต่แรกแล้วนี่นั้นเนี่ยแล้วพอรูทฟิตมาเสร็จก็ถือว่าได้โอกาสเลยแม่ ตอนนี้ลาเวียส่ง ส่งเหมือนกับเป็นจดหมายร้องเรียนไปว่าช่วยทำอะไรหน่อยได้ไหม ส่งไปให้ไอ้ฝั่งกองทัพนะ แต่คงไปไปไม่ได้หรอกมั้ง อืมแต่โจก็บอกว่าแต่ว่าไม่มีการติดต่อกลับมาเลย แง่ล่ะก็เตรียมทำสงครามอยู่นี่ อืมสงครามจะเริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้ว โอเคไปตอนกลางคืน โอ้เอด้าพูดอย่างตรงเลย เอด้าบอกว่าถ้าถามฉันนะฉันคิดว่าไอ้กองทัพของอีเลียน่ะมันพึ่งพาอะไรไม่ได้หรอกแทนที่จะฝากความหวังไว้กับคนพวกนั้นน่ะ เราพึ่งพาด้วยตัวเองดีกว่า <coughs> อย่างเจ็บ เอด้าบอกว่าตอนเนี้ยกำลัง เรียกรวมคนที่สามารถสู้ได้นะครับเพื่อจะได้ลุกขึ้นสู้ปกป้องเมืองนี้ เอด้าขอให้เราร่วมด้วยในวันพรุ่งนี้ ก็ต้องรอนะอีกอีกนานแสนนาน แล้วเสร็จก็คือให้ฟาร์มเหมือนเดิมอะความจริง Spiral Odyssey อันนี้ผมไม่ค่อยชอบเลยนะตรงที่ว่ามันมีใช้ Energy อะครับคือเข้าใจแหละมันเป็นอีเวนต์แหละ พอจบอีเวนต์เสร็จบางทีมันอาจจะเป็น Spiral Odyssey ธรรมดาที่ค่อยๆเดินหน้าไปเรื่อยๆก็ได้ครับแต่ว่า ไม่ชอบเลยนะมันควรจะเป็นแบบใช้กุญแจแล้วก็จบอะไม่งั้นมันมันไม่ใช่ Spiral Odyssey อะครับมันใช้ Energy อะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ไม่ค่อยสนุกด้วย แต่เข้าใจแหละว่าใช้ Energy อะมันแค่ใช้ตอนที่ดำเนินเนื้อเรื่องอะแต่มันก็ไม่ควรใช้ไหมมันควรจะไปเลยอะ อืม โอเคเอาเถอะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับโอ้โหสั้นใช้ได้เลยรู้งี้น่าจะต่อจากไอคลิปก่อนหน้านี้ครับคือผมไม่รู้ว่าไอ กุญแจเนี่ยมันจบเมื่อไหร่ครับคือกุญแจหนึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงมั้งก็คือผมไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่อ่ะก็เลยแบบ ผมก็ตัดได้แค่ชั่วโมงนึงไงผมชั่วโมงนึงผมก็จะตัดนะแล้วก็ที่เหลือก็เอามายกยอดแล้วกันเนี่ย ไหนๆก็ไหนแล้วสรุปสรุปก่อนแล้วกันว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้ ถ้าเกิดถ้าเกิดเราเปรียบเทียบ week ของ Spiral of Destiny ปกตินะครับตอนนี้จะเป็น week ช่วง หนึ่งถึงสิบ ครับจะอยู่ประมาณ week หนึ่งถึงสิบ แบบเป็น week ที่ดันโจเพิ่งจะเข้าเมืองมาแล้วก็ได้รับตำแหน่งรองหัวหน้าครับ ไม่ใช่รองหัวหน้าจะบอกตัวแทนหัวหน้าหน่วยบายฟ้าเข้าแต่ความจริงคือลาเวียโยนตำแหน่งให้เลย น่าจะเป็น week ที่สามมั้งสองถึงสามนี่แหละจะเป็น week ตอนที่ดันโจอ่ะ โดนโจดันโจลงไปฝึกงานนะแล้วก็ฟ้าเข้าท้าดันโจเสร็จแล้วก็คือดันโจชนะ แล้วเสร็จลาเวียก็ยกตำแหน่งให้ตอนหลังนะ จะเป็นก่อนถึง week ที่สิบเพราะว่ามิเกลยังไม่โผล่มาครับแต่ว่าเจอร่องรอยของมิเกลแล้วแหละจะอยู่ประมาณนี้น่าจะถึงประมาณสามถึงสิบนี่แหละอยู่ประมาณนี้ แปลว่ากว่าอีเดน่าจะเดินทางมาถึงเมืองนี้เนี่ยก็ใช้เวลานานใช้ได้อยู่นะ ความจริงต้องบอกฝั่งดันฝั่งดันโจเดินทางมาเร็วไปนะฮะแต่ว่ามันก็สมควรที่จะเดินทางเร็วเพราะว่า ฝั่งดันโจมันมีคนแค่จำนวนน้อยๆครับก็คือเดินเดินทางตรงๆมาได้เลยส่วนอีเดน่าเนี่ยเดินมากับกลุ่มเนี่ยก็เลยต้องเสียเวลาเยอะพอสมควรฮะ แถมยังเจอปัญหาร้อยแปดพันเก้าอีกไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสบียงที่หายไปแต่ที่ความจริงพวกมึงก็กินเอง แล้วก็มาโทษคนอื่นแล้วตัวเองก็ แต่ตัวเองก็คือเงียบเลยนะไอ้คนกินเนี่ยคือน่าตบนะไอ้คนที่กินแล้วก็ไม่ยอมบอกเนี่ยคือมันน่าตบมากนะ ทำคนอื่นเขาวุ่นวายอ่ะ แล้วเสร็จตอนนี้คือ กว่าจะเดินมาทางมาถึงเนี่ยเมืองคอนวาเรียเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์ได้ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์น่าจะสองสัปดาห์แหละมันคงไม่มันคงไม่นานขนาดนั้นแหละสามสัปดาห์นี่เกินไป ไม่งั้นดันโจนี่คือโค่นเหนือมนุษย์นะเดินทางมาถึงได้ภายในไม่กี่สัปดาห์เนี้ย แล้วอีกส่วนหนึ่งตอนนี้คือสภาพของกอง กองคนที่อพยพตอนนี้ก็คือมาอยู่ในเมืองนี้สักพักหนึ่งระหว่างนี้ก็คือจะช่วยเหลือชาวเมืองเท่าที่ทำได้ครับ ซึ่งก็สมควรประมาณนึงแหละแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเมืองคอนวาเรียก็เป็นเมืองที่เล็กๆด้วยแหละมีคนเพิ่มมาก็ช่วยเหลือได้ระดับหนึ่งฮะ แลกกับการที่เราส่งเสบียงให้อะไรพวกนี้ให้ฮะ อืมวิวตรงนี้สวยดีฮะ เดี๋ยวเดินตรงไปมันน่า แต่เมืองนี้ก็สมชื่อเมืองคอนวาเรียจริงเลยมีแต่ดอกมีแต่ดอกลิลลี่หมดเลยดอกลิลลี่ล้วนๆเลย ตอนนี้ฝั่งอื่นทำอะไรบ้างคือถ้าเกิดเอาตามไทม์ไลน์ตอนนี้เนี่ยเอ่อก่อนอื่นเลยตัดไปท่าไปที่ตรงส่วนเมืองหลวงของอีเลียตอนนี้นะครับมอนเลสแคสเตอร์นะฮะไอปราสาทของมอนเลครับ เอ่อรุดฟิตยังไม่หนีออกมานะครับถ้าเกิดเอาตามนี้เนี่ยรุดฟิตยังไม่หนีออกมานะเพราะว่าก่อนรุดฟิตจะหนีออกมาคือจะเป็นช่วง week ที่สิบเลยฮะแปลว่าน่าจะถึงช่วงจุดแตกหักกับฝั่ง ยูเนียนแล้วแหละเพราะว่า ใน full journey ของรุดฟิตนะครับรุดฟิตจะได้รุดฟิตจะติดต่อกับฝั่งยูเนียนระดับหนึ่งฮะคือเหมือนฝั่งยูเนียนอ่ะมันเข้ามาเหมือน เข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีอะครับความจริงก็คือ <laughs> จะเล่แหละรุดฟิตก็ รุดฟิตพอเห็นวิทยาการของฝั่งยูเนียนก็ค่อนข้างจะว้าวพอสมควรก็เลยจะไปคุยกับดาทาเลียนครับแต่ดาทาเลียนจะไม่สนเรื่องจุดนี้แล้วรุดฟิตจะ break down กับดาทาเลียนระดับหนึ่งเลยก็คือเจ้าตัวจะรู้สึกว่าดาทาเลียนเนี่ยมันไม่ใช่คนที่สมควรเป็นราชาตัวเองต่างหากที่ควรจะเป็นนะ เพราะว่าถ้าเกิดให้ดาทาเลียนเป็นราชาตอนเนี้ย เดี๋ยวสุดท้ายอีเลียก็จะตามยุคสมัยไม่ทันครับ ไม่ไม่รุดฟิตจะบอกให้ไว้ว่าก่อนที่จะพูดถึงยุคสมัยใหม่ควรจะเอายุคสมัยนี้ให้รอดก่อนนะเออ แล้วรุดฟิตก็จะหนีมาครับแล้วดาทาเลียนก็จะ pretend <laughs> จะแกล้งทำเป็นตามล่ารุดฟิตแต่ความจริงคือไม่ไม่ทำอะเพราะว่าใน Full Journey ตอน chap chap สุดท้ายของเรื่องรุดฟิตเนี่ยจะมีการเฉลยได้ว่าดาทาเลียนตั้งใจปล่อยรุดฟิตออกไปเองอะ ซึ่งความจริงอะถ้าคิดสักหน่อยอะรุดฟิตก็น่าจะรู้ตัวนะว่าดาทาเลียนปล่อยไงครับผมไม่รู้ว่ารุดฟิตรู้ตัวไหมนะแต่เท่าที่ดูมาคือไม่รู้ตัว <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดดาทาเลียนเอาจริงนะครับดาทาเลียนเนี่ยไม่ต้อง คือดาทาเลียนเนี่ยสั่งหน่วยแฮงแมนไป จับรุดฟิตตั้งแต่ตอนที่รุดฟิตตั้งใจจะหนีแล้วครับเอาตรงๆไม่จำเป็นจะต้องรอให้หนีแล้วค่อยมาจับจับก็ได้ครับ คงตามคงคงคงตั้งใจจับอย่างนั้นตั้งแต่แรกแล้วแหละถ้าเกิดตั้งใจจริงๆนะครับ แต่ทาเลียนเขาปล่อยไปเองอะทาเลียนเขาปล่อยให้รุดฟิตไปเจอโลกภายนอกเองเผื่อรุดฟิตจะเจอ เส้นทางที่ดีกว่าในสำหรับอีเลียได้ครับ ดีกว่าจริงไหมหรอผมว่าไม่ดีนะ ไอ้ร่วมมือกับฝั่งยูเนียนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่ๆฮะ แต่ผมยังไม่ได้เล่นฉากจบอื่นๆนะแต่ว่าฝั่งยูเนียนเนี่ยได้ good end แล้วถ้าได้คือ good end เนี่ยไอ้ route อื่นๆมันจะเป็น bad end อะไรแปลว่าไอ้เส้นทางรูทฟิตเดอร์ก็คงไม่ใช่เส้นทางที่ดีเท่าไหร่หรอกครับ แล้วเสร็จกอเรียกำลังเดินทางมาถ้าเกิดถ้าเป็นฝั่งยูเนียนตอนนี้กอเรียกำลังจะเดินทางมา ซามันท่าน่าจะมาแล้วมั้งตอนนี้ ถ้าเพราะว่าซามันท่าก็จะมาช่วง week หนึ่งถึงสิบเหมือนกันครับจะเป็นช่วงกลางๆ week เลยก็คือจะมาเสร็จแล้วก็เขาจะสอนระบบโบสถ์อะไรพวกนี้ น่าจะมาแล้วมั้งซามันท่าน่าจะมาอยู่ในเมืองนี้แล้ว ถ้าเกิดยังไม่มาก็คืออาจจะใกล้มาแล้ว ส่วนฝั่งยูเนียนตอนนี้กอเรียกำลังเดินทางมาครับ หรืออาจจะเดินทางมาถึงแล้วนะแต่ว่าอยู่ในเมืองเว็บรันตอนนี้ไม่ได้ออกมาข้างนอกฮะ กอเรียจะออกมาข้างนอกอีกทีตอนแรกเลยก็คือตอนที่รุดฟิตส่งจดหมายไปครับเพราะว่ารุดฟิตเป็นเจ้าชายอีเลียนะก็เลย ต้องให้ต้องให้อัศวินระดับกอเรียนี่แหละมาคุ้มกันนะถ้าเป็นอัศวินทั่วไปเดี๋ยวมันจะไม่น่าไว้ใจพอฮะต้องใช้กอเรียนี่แหละ โอเคนั่นคือ นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ เข้าจริงผมชอบนะที่มันเล่าช่วง week หนึ่งถึงสิบแบบนี้นะครับเพราะว่าช่วง week หนึ่งถึงสิบแบบมันจะอารมณ์แบบสอนเล่นตลอดเลยของ Spiral of Destinies ปกติครับมันจะสอนเล่นทุกอย่างนะครับทำให้เราจะไม่ได้โฟกัสที่เนื้อเรื่องเท่าไหร่ครับเราแค่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่ก็ไม่รู้ว่า ภายในเกิดอะไรขึ้นขนาดนั้นนะฮะ รู้เนี้ยทำให้เรารู้ว่าในช่วงสิบ week แรกเนี่ยนอกจากที่ดันโจอ่ะจะต้องเรียนรู้วิธีการเป็นหัวหน้าแล้วเนี่ยแล้วก็รวมถึงสอนระบบอะไรพวกนี้เนี่ยดันโจจะต้องคอยแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นหลังจากสงครามจะเกิดขึ้นเนี่ย สงครามจะอุบัติขึ้นอีกทีตอน week สิบนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่เรียกว่าเตรียมทำสงครามกันเต็มที่แล้วช่วงนี้เป็นเตรียมสงครามอะเตรียมทำสงครามอะแล้วหลังจากนั้นสงครามก็จะอุบัติขึ้นเนี่ย โอเคครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ก็พูดได้ถึงครึ่งชั่วโมงทีเดียว โอเค ถือว่าใช้ได้ ถ้าเกิดกุญแจหน้า ถ้าเกิดหนึ่งชั่วโมงมันยังไม่จบ มันก็จะมีไอแบบแซมๆแบบนี้แหละครับ ในคลิปที่ต่อไปครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ